สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Deadpool ปะทะ Carnage ใน part ที่ 2 กันแล้วครับผม แต่ก่อนที่จะไปเริ่มฟังเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นเรื่องราวนี้เนี่ย เราขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมกันก่อนครับ คือผมเอาดาบ lightsaber มาแจกจากญี่ปุ่นถึง 2 อันเลย ประกอบด้วยสีฟ้ากับสีแดง กฎกติกาการร่วมสนุกนั้นง่ายนิดเดียวครับผม ใครอยากได้สีฟ้านะครับ ไปกดไลค์ Facebook Fanpage ASKTERDAY รายการใหม่ของผมนั่นเอง ส่วนใครอยากได้สีแดงนะครับ ไปกด Subscribe รายการใหม่ของเรานะครับ จะทำการสุ่มผู้โชคดีในวันที่ 15 กุมภานี้นั่นเอง และก่อนที่จะมาเริ่มกันนะครับ ขอเตือนไว้ก่อนครับ กลับไปดู part แรกกันก่อนเลย ให้เวลากดไปดู 3 2 1ถือว่ากดกันดูหมดแล้วนะครับ ถือว่ารู้เรื่องกันหมดแล้ว มาต่อที่ part 2กันเลยดีกว่า ในตอนนี้ Deadpool รู้แล้วครับว่า Carnage นั้นหนีไปไหน ตอนนี้เขาได้มาตามล่า Carnage อีกครั้งหนึ่งแล้ว Carnage ในตอนนี้นั้นกำลังขับรถหนีออกมากับแฟนสาวของเขาอยู่ ไม่ต้องไปคิดเรื่อง Deadpool ให้มันมากนักหรอก สบายสบาย relax ไปเถอะ แต่เธอคิดดูนะ Deadpool มันตามหาเราเจอได้ครั้งหนึ่ง แล้วทำไมมันจะตามหาเราอีกครั้งไม่ได้ล่ะอุ้ยครั้งแรกเนี่ยมันแค่บังเอิญเจอเท่านั้นแหละ มันแบบสุ่มๆแล้วก็เจอเอา ครั้งนี้มันหาไม่เจอหรอก ฉันก็หวังอย่างนั้นเหมือนกันแหละ อุ้ยที่รักเธอไม่เชื่อใจฉันหรือไง แน่นอนฉันไม่เชื่อใจเธอหรอก แต่นั่นแหละทำให้ฉันรักเธอ แต่ในตอนนั้นเองครับ เสียงจากวิทยุก็ดังขึ้น เสียงนั้นทำให้ Carnage ของเราถึงกับช็อกไปเลย เพราะมันคือเสียงของ Deadpool นั่นเอง Carnage ก็แบบมันหาเราเจอได้ยังไงกันแน่เนี่ย มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ไหน เสียงวิทยุก็ยังดังต่ออีกครับผม ที่รักไม่ต้องไปมองหาที่ไหนหรอก เธอมองไปผิดทางอยู่นะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ บอกแฟนเธอให้มารัดเข็มขัดด้วยนะ ตอนนี้ Deadpool นั้นได้อยู่ข้างหน้าพวกเขาทั้งสองคนแล้ว Deadpool นั้นอยู่ในรถไถนา และพร้อมที่จะไถพวกเขาให้ราบไปกับพื้น Deadpool นั้นเหยียบคันเร่งมิดตีนเลยครับ พุ่งมาอัดใส่รถของพวกเขา ในขณะที่รถของ Deadpool นั้นกำลังชนรถของ Carnage อยู่เนี่ย Carnage ก็ทนไม่ไหวแล้ว กระโดดพุ่งออกมาจากรถและเข้าจู่โจม Deadpool ทันที โอ้ เรามาเริ่มกันดีกว่า มาเริ่มกันเลย Carnage ปะทะ Deadpool ยกที่ 2 ทั้งสองคนนั้นเข้าห้ำหั่นกันอย่างสุดกำลัง Carnage นายต้องหยุดทำแบบนี้นะ ฉันรู้สึกว่านายเอาความโกรธของนายอะมาเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์พี่น้องของเรา ถ้านายทำอย่างเงี้ยนายยังโจมตีให้อย่างเงี้ย ฉันคงรู้สึกเจ็บใจและเสียความรู้สึกมากๆแน่เลย และ healing factor ของฉันน่ะ มันก็รักษาอาการเจ็บปวดจากหัวใจไม่ได้หรอก แต่นายรู้ไหมฉันจะยื่นข้อเสนอสันติภาพสงบศึกของเราให้ หรือเราจะฉีกนายเป็นชิ้นๆดี ทั้งสองคนนั้นได้แลกหมัดกันคนละอย่างครับผม Deadpool นั้นฟันคอ Carnage ส่วน Carnage นั้นก็แทงทะลุตัว Deadpool แต่ Carnage นั้นรำคาญ Deadpool ไม่ไหวแล้ว แม่งพูดไม่หยุดเลย แกไม่เคยหุบปากเลยหรือไงวะพูดอยู่ได้ แน่นอนสิต้องมีคนคนหนึ่งอ่ะทำให้บทสนทนามันดำเนินต่อไป แกแม่งก็เอาแต่พูดถึงความวุ่นวาย อะไรก็ความวุ่นวาย นู่นก็ความวุ่นวาย นี่ก็ความวุ่นวาย โอ้ยฉันไม่ทนฟังแกอีกแล้วเว้ย แกไม่เคยมองนาฬิกาแล้วแบบเป็นเวลาเดิมอะไรเงี้ย แบบแกมองนาฬิกาแบบสุ่มๆอย่างเงี้ย แบบจู่ๆหันไปมองปุ๊บเป็นเวลานี้ แต่แกมองอีกครั้งหนึ่งในวันต่อมามันก็เวลานี้ แกไม่เคยเห็นความสัมพันธ์ของสิ่งพวกนี้ได้ไง แบบฉันมองไปเนี่ยก็เจอแต่เซเว่นอีเลฟเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นแกไม่เคยคิดเลยไงว่าโลกพยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับเรา นี่มันเวลาในการกินเซราปี้หรือไง ไม่ใช่เว้ย และเนี่ยที่ฉันพยายามจะบอกอ่ะคือไอสิ่งที่แกคิดว่าคาดเดาไม่ได้ มันไม่มีจริงต่างหากล่ะ ไอความวุ่นวายอ่ะก็เป็นแค่เพื่อนในจินตนาการของแกเท่านั้นเอง โอ้ยไม่ฟังแกแล้วเว้ย มันก็น่าสนใจดีนะ แต่ลาก่อนว่ะ Carnage นั้นโยน Deadpool ไปอีกฟากของถนน และรถนั้นก็พุ่งเข้ามาชน Deadpool จนลากไส้กระเด็นเละเทะไปหมดเลยว้าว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 ผมชนคนแต่เขาพุ่งมาจากไหนไม่รู้อ่ะผมหยุดรถไม่ทันแน่นอนอยู่แล้ว เลือดของ Deadpool นั้นเต็มทางไปหมดเลยครับ แต่ชายที่วิ่งมาดูเหตุการณ์ก็ต้องตะลึงครับเพราะ Deadpool ไม่ตายแฮะแต่อยู่ในสภาพแบบไส้ลากไส้กองไปหมดเลย โอ้ยใจเย็นๆนะระวังหน่อย ฉันคิดว่าฉันประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยน่ะ มิสเตอร์คุณโอเคไหมครับ และตอนนั้นเองครับ ก็เกิด Thai มุงขึ้นมาครับผมคนมามุง Deadpool มากมาย แต่ทว่านะครับไม่มีใครช่วย Deadpool เลยครับ ทุกคนนั้นหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปกันหมด โอ้นี่มันเกิดบ้าอะไรคือนี่ต้องมีการต่อสู้ขนาดใหญ่เกิดขึ้นแน่เลย เขาจะเป็นอะไรไหมนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเขาไม่โอเคแน่นอนอยู่แล้วแหละ หาด็อกเตอร์ให้เขาสิหาหมอให้เขาเร็ว หาหมอให้เขาเร็ว โอ้ยต้องไปห้ามเลือดต้องไปห้ามเลือด โอ้ยมองดูที่เขาสิ เขาจะหยุดเลือดมากมายขนาดนี้ได้ยังไง แต่ Deadpool นะครับ ก็ใช้ความปัญญาอ่อนของเขา เชื่อมต่อคำจากประโยคที่พวกชาวบ้านนั้นพูดขึ้นมาครับผม โดยคำนั้นประกอบด้วยว่า การต่อสู้นั้นยังไม่จบ เขาต้องหาไอ้ Carnage เนี่ยแล้วหยุดมันซะ นี่มันเบาะแสนี่นะ Carnage ไปไหนแล้วล่ะ Carnage ไปไหน Carnage อยู่ที่ไหน เอ๊ะ มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนเลย Carnage จะไปที่ไหนนะ ขอลองคิดให้ดีๆกันดีกว่า ทันใดนั้นเองครับ เขาก็มองไปที่เสื้อกั๊กของชายที่ขับรถชนเขาเมอร์คิวรี่ เมอร์คิวรี่ เมอร์คิวรี่อะไรวะ ฮะ ทีมเหรอ อะไรคือเมอร์คิวรี่ทีมวะ ฉันจะหา Carnage ได้ยังไงกันแน่เนี่ย จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่ Carnage ครับผม ในตอนนี้เขากำลังหลบหนีอยู่ เขาได้ปล้นรถคันหนึ่งมา เฮ้ยไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบขับนะ ขับตาม speed limit ก็พอ เราไม่ได้รีบขนาดนั้น ตอนนี้เรามีเวลามากมายมหาศาลแล้วมาทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่าทันใดนั้นเองครับ เด็กในรถก็พูดขึ้นมาพี่ครับพี่ครับแฟนพี่ดูเหมือนจะตายเลยอะ Carnage ก็โมโหครับผม เธอไม่ตายหรอกเว้ย แต่เด็กนักเรียนพูดต่อครับ แล้วพี่เป็นไงบ้างครับ พี่เคยสู้กับสไปเดอร์แมนไหม พี่คือวีนอมหรือเปล่า พี่คือวีนอมใช่ไหม Carnage ก็รำคาญเด็กครับผม หุบปากได้ไหมไม่งั้นฉันจะดึงลิ้นของแกออกมา ซึ่งพ่อที่เป็นคนขับรถก็ไม่ค่อยจะยอมอะไรมากครับ อย่าทำร้ายลูกผมเลย อย่าทำร้ายครอบครัวผม Carnage ก็รำคาญครับผม แต่ทันใดนั้นเองครับ เขาก็นึกบางอย่างออกมาได้ ฮะ Deadpool เคยพูดอะไรบางอย่างกับเขา พูดบางอย่างเกี่ยวกับพวกเบาะแสที่มันเกิดขึ้นมา เบาะแสมันอยู่ทุกที่นี่นะ เราลองทำมันบ้างดีกว่า ลองเล่นเกมที่ Deadpool เล่นดีกว่า จากนั้น Carnage ก็มองหาของรอบๆตัวที่จะเป็นเบาะแสให้เขาได้ เขาหยิบโบรชัวร์ขึ้นมาแล้วก็ถามครอบครัวพวกนายไปเที่ยวไหนมาบ้างเนี่ย ที่พวกนายไปทัวร์กันมาเนี่ย อ๋อ พวกเราก็ไปทัวร์กันมาหลายที่ครับ ขับรถไปเรื่อยเนี่ย ไปพิพิธภัณฑ์ ไปแลนด์มาร์ค ไปเมืองร้าง ไปอะไรต่างๆ เนี่ย และในตอนนั้นเองครับ ดูเหมือนว่า Carnage นั้นจะมีไอเดียบางอย่างอะไรขึ้นมาในหัวแล้ว เอาเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันดีกว่า และเด็กๆรู้ไหม พวกเราจะไปทัศนศึกษากัน และถ้า Deadpool มันอยากตามฉันมาน่ะ ก็ปล่อยให้มันตามมาเลย ปล่อยให้มันหาฉันเจอ เพราะครั้งต่อไปที่เราเจอกันน่ะ ไม่ว่าจะที่ไหนที่เราเจอกัน มันจะเป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่เราได้เจอกันแล้ว เบาะแสทั้งหมดจะนำพา Deadpool ไปสู่หลุมศพของมันเอง ในตอนนี้นะครับดูเหมือน Deadpool จะเข้าใกล้ Carnage ขึ้นเรื่อยๆแล้ว เขามาเจอรถสีฟ้าที่ Carnage ขโมยมานั่นเอง โอ้ เมืองร้างเหรอ ครั้งแรกที่เราเจอกันมันก็เป็นเมืองร้างนี่นะ Deadpool นั้นเดินเข้าไปที่รถสีฟ้าคันนั้นเด้อโลกนะพยายามจะบอกอะไรกับแก ถึงแกจะไม่ได้ฟังมันนะ แต่ฉันนะสามารถอ่านมันออก แต่ทันใดที่เขาเปิดประตูรถขึ้นมา เขาก็ต้องตกใจครับผม สิ่งที่ Deadpool พบในรถนั้น คือรอยเลือดนั่นเอง Deadpool โอ้ยฉันไม่ได้หวังจะเจออะไรแบบนี้เลย Carnage ฉันกับนายนะไม่ได้อยู่ในเส้นทางเดียวกัน ฉันไม่มีวันทำอะไรแบบนี้แน่นอน เว้นแต่ฉันจะทำแบบนี้กับแก สิ่งที่ Carnage ทำนั้นมันโหดร้ายมากๆครับผมจากนั้น Deadpool ของเราก็เดินตามหาตัว Carnage ไปเรื่อยซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ตัดมาเป็นภาพในอดีตในสถานที่เดียวกันที่ Deadpool อยู่ แต่เป็นตอนที่ Carnage นั้นมาถึง Carnage ฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า และเขามีจุดหมายบางอย่างที่เขาต้องไป Carnage แกอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้นะครับจะเคยเป็นที่ตั้งฐานลับของ Mercury Team ซึ่งทีม Mercury นะครับเป็นทีมที่ใช้อาวุธ symbiotic ครับผมเป็นอาวุธประเภทหนึ่งที่เหมือนคล้ายๆกับ Carnage เนี่ยแหละครับแต่จะพูดว่าเหมือนไหมก็มันก็ไม่เหมือนซะทีเดียวอะครับแต่ก็ไว้พูดกันวันหลังแล้วกันนะครับว่ามันต่างกันยังไง ในตอนนี้ Deadpool ได้เดินเข้าใกล้ขึ้นมาทุกทีแล้ว เหตุการณ์ก็เปิดเผยขึ้นเรื่อยๆว่า Carnage นั้นได้มาที่นี่และฆ่าทีมเมอร์คิวรีทุกคน ตอนนี้ Deadpool นั้นเข้าใกล้ Carnage สุดๆแล้วครับแหวะที่นี่กลิ่นเหม็นจังกลิ่นหมาเปียกกันเนี่ยอีไม่ใช่กลิ่นฉันนี่นามันกลิ่นอะไรกันแน่เนี่ยฮะแล้วมีเบาะแสอะไรอีกไหมเนี่ยเร็วมาหาเบาะแสต่อเร็วเบาะแสต่อไปคืออะไรกันแน่นะทันใดนั้นเองครับ Deadpool นั้นได้มองที่จอครับผมและเห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังเขา Carnage นั้นได้แอบอยู่ข้างหลัง Deadpool แล้วเข้าจู่โจม Deadpool ทันทีเบาะแสไงเบาะแสนี่ไงเบาะแสเบาะแสที่ว่าแกควรจะหยุดหาสิ่งพวกนี้ซะจากนั้น Carnage ก็ฉีกร่าง Deadpool ที่ไม่ได้ร่างตัวเป็นชิ้นๆเลยครับฉันขอบคุณแกนะจริงๆขอบคุณแกจริงๆเลยชี้ให้ฉันเห็นเรื่องพวกนี้ไอ้พวกเรื่องเบาะแสต่างๆเนี่ยและเบาะแสพวกนั้นมันนำพาฉันมาที่นี่บางทีแกจะพูดถูกนะอาจจะมีบางอย่างนำทางเราอยู่แต่ไม่มีใครมาหยุดฉันได้ไม่มีใครมาหยุดฉันจากศิลปะของฉันได้แล้วก็ขอบคุณแกนะแต่ตอนเนี้ยขอให้โชคดีแล้วกันหวังว่าแกจะฮิวตัวเองกลับมาทันก่อนที่อาคารเนี้ยจะพังพินาศลงมาหมดนะลาก่อนล่ะจากนั้น Carnage ก็เดินออกไปทิ้ง Deadpool ที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆนั้นให้นอนตายอย่างน่าเศร้าอยู่แต่ในขณะนั้นเองครับดูเหมือนมีบางอย่างพุ่งเข้ามาหา Deadpool ดูเหมือนว่าหมาของทีมเมอร์คิวรีนั้นจะรอดชีวิตและถูกอาวุธ symbiotic นั้นเข้าสิงร่างหมดแล้วครับผมไอ้พวกอาวุธ symbiotic พวกเนี้ยก็ได้เข้าสิงสู่ร่าง Deadpool ประติดประต่อร่างให้ Deadpool ใหม่ว้าวเจ๋งเป็นบ้าเลยฉันรู้สึกเหมือนฉันได้อัปเกรดเลยเนี่ยโอ้โหอาวุธ symbiotic ถึง4อันมันคงจะน่าสนุกน่าดูเลยแหละและนี่นะครับก็จบแล้วครับสำหรับ Deadpool ปะทะ Carnage ใน part ที่2ครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามรับชมกันใน part ที่3นะครับและก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมเพราะตอนนี้นะครับเรามาถึง 150,000 Subscribe กันแล้วโอ้โหเร็วมากๆเลยครับผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับไม่รู้จะขอบคุณท่านผู้ชมกันยังไงดีเลยของรางวัลที่เราจะมาแจกก็มี lightsaber แล้วครับผมแล้วของรางวัลรอบต่อไปนี่คิดอยู่ครับท่านผู้ชมนั้นอยากได้การ์ตูนเป็นแบบฝั่ง DC หรือ Marvel ดีคือผมคิดอยู่จะแจกการ์ตูนนะครับ ท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องไหนเหตุการณ์ไหนอีเวนต์ไหนเล่มไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับหรืออยากได้อย่างอื่นแบบพวกตุ๊กตา figure ของที่ระลึกต่างๆก็บอกกันมาได้ครับผมแล้วก็แบบอยากได้เรื่องราวไหนอะไรอีกก็บอกกันมาได้ค่ะตกบกพร่องอะไรก็ติชมมาได้นะครับผมต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากจริงที่ติดตามเรามากันแบบยาวนานขนาดนี้ช่องเรานี่โตเร็วมากๆเลยครับต้องขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆและอยากได้ตัวละครไหนเรื่องราวไหนก็บอกกันมาได้อีกเช่นเคยวันนี้นะครับสมควรแก่เวลาแล้วครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ